สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็ได้นำแหนแดงครับ มาให้ไก่ดำภูพานกินนะครับ นี่คือการถ่ายวิดีโอสดๆที่ท่านเห็นเลยครับ เดี๋ยวหาว่าไม่จริงนะครับพี่น้องนะฮะเห็นกันจะๆเลยนะครับ ไก่ดำภูพานของเราครับ ตัวผู้ สองตัวครับ กินแหนแดงนะครับพี่น้อง นี่ฮะ กำลังกินแหนแดงนะครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ จริงไม่จริงให้ลองแคปหน้าจอดูแล้วครับ แล้วก็ซูมดูได้ครับ เป็นแหนแดงจริงหรือไม่เนี่ย ผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ว่ากินครับแหนแดง ไก่ดำภูพานของเราครับ สายพันธุ์สอง ตอนนี้กำลังเพาะลูกเพาะหลานอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวยังไงจะมีข่าวดีมาบอกนะครับ พี่น้องครับ เรียนรู้กันไปครับกับการเลี้ยง สัตว์ปีก สัตว์น้ำที่นี่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ครับศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ ด้านประมงก็จะมีปลานิลจิตรดา แล้ว ก็มี อีกหลากหลายพันพันปลาครับไม่ว่าเป็นปลาตะเพียนปลาดุก หลากหลายครับแล้วก็เป็นเป็นสัตว์ก็มี ไก่ มีกบ แล้วก็มีเป็ดนะฮะ แล้วก็แป้งผักก็จะเป็นผักตามทำตามฤดูกาลนะครับตอนนี้น้องกำลังทำแปลงอยู่นะครับ สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ครับครับสวัสดีครับ